สมาชิกทั้งเบิดในคอกในฟาร์มมาตอนนี้มีจักตัวครับผมพี่วิทย์ครับ
เดี๋ยวเด้อขึ้นจักหน่อยก่อน
<laughs> ครับผม
จักหน่อยเทิงใหญ่สิบ่10 14บ่ครับ
มา14ตัวเนาะ
ประมาณ14ก็
เดี๋ยว
ชื่อเขาโรงเรียนกับจ้าวโชคดีนะครับ
จ้าวโชคดีครับผม
ครับแต่ว่าชื่อเอื้อนติดปากกันกับบักอ้วนขี้ดังดำครับเป็นนะครับ
<laughs> โก้สีดังดำ ครับผม
ลูกของเจ้าโชคนะครับ เจ้าโชค กำนันโป๊ตเก่านะครับ
อ๋อเจ้าโชคกำนันโพสนะครับ
เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าไทสันของ ท่านอดีตนายกสมบัติบิ๊กไอฟาร์มนะครับแม่ของแกก็เป็นพ่อเยแป๋วครับ
ครับผม ครับ อ๋อ
ป้าแป๋วกำนันโป๊ตนะครับ
ป้าแป๋วกับน้ำโพสนะครับเนาะ
ครับน้องเลิกกดอันนี้ส้นสูงก็อยู่157
ครับผม ชื่อ
58เนี่ยแหละครับ
157 158นะครับเนาะ
ครับผมเป็นควายนาเลิกครับ
นาลึกขนาดเลย
ควายนาเลิกครับนะ
เดี๋ยวเอาสิ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ เมื่อนี้บาโทนจะพาพี่น้องเข้ามาชมพ่อพันธุ์ควายงามนะครับพี่น้องสายพัฒนานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงของ บ้านเฮาเลยนะครับ จะพามาเบิ่งความงามฟังประวัติเราก่อเพิ่นนะครับ ที่สำคัญมื้อนี้ก็จะพามาเปิดฟาร์มชมนะครับพี่น้อง นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตทักทายกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ แนะนำตัวเป็นทางการพี่น้องเขาก่อนนะครับเดี๋ยวทักทายกับพี่วิทย์พี่วิทย์สวัสดีคร
ครับผม สวัสดีคัรับผมสวัสดีครับ
บ ครับผมพี่วิทย์แนะนำตัวพี่น้องเขาเป็นทางการนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทางอีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ
ครับผม
FC ทั้งหลายผม ประวิตรมันทลานะครับนะครับ แถวนี้ก็เอิ้นเสี่ยวิทย์
ครับผม
ว่าแต่เลี้ยงควายก็สิได้เป็นเสียรถละ
<laughs> ครับผม
เบิ่งสภาพเสียรถ
ครับผม
<laughs> ครับก็ อยู่บ้านลานาเพียงนะครับตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บ้านนาเพียงครับผม ครับผม
ครับ ท่านเฟซบุ๊กกับประวิตรมันทลา
วิทย์มันทลา
เพจคอกควายลาดนาเพียง
คอยลาดนาเพียงเนาะเดี๋ยวบาโทนก็จะโชว์ หน้า Facebook ของพี่วิทย์ให้พี่น้องเฮา
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ชมพร้อม
ครับ
นะครับเพื่อพี่น้องเฮาสนใจอยากมาแวะมาเยี่ยมชม
ครับ ได้ครับผม
นะครับเอาควายแม่พันธุ์เฮามาทับมาผสมหรือว่า มาแลกเปลี่ยนแนวคิดเนาะมาเบิ่งควายงามสายพัฒนาเฮานะครับก็
ยินดีครับผม ยินดีครับ
Messenger มาหาพี่วิทย์หรือไม่ก็โทรมาก็ได้
แมนครับ 082ครับ
บ่าวโทนขอเบอร์โทรพี่วิทย์นะครับ 082ครับ
462ครับ
462ครับ
5525ครับ
25
ครับสำรอง 088 ครับ
088 ครับ
220
220 ครับ
4397 ครับ
4397 นะครับ
ครับผม
โอเคครับผม เดี๋ยวก่อนไปชมพ่อพันธุ์ควายงามเฮานะครับพี่วิทย์สมาชิกทั้งเบิดในคอกในฟาร์มเฮาตอนนี้มีจักตัวครับผมพี่วิทย์ครับ
เดี๋ยวเด้อขึ้นจักหน่อยก่อน
<laughs> ครับผม
ทั้งหน่อยทั้งใหญ่สิบ่10 10 14บ่ครับ
มา14ตัวเนาะ
ประมาณ14ตัวครับ
เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งแม่พันธุ์ควายงามสายพัฒนาเฮานะครับทั้งเบิด10กว่าตัวเนี่ยครับ13 14ตัว เดี๋ยวขออนุญาต พี่วิทย์นะครับมาชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งเฮา
ครับ
นะครับ ครับผมพี่วิทย์แนะนำพี่น้องกันนะครับตัวนี้เพิ่นซื้อหยังครับผม
อันนี้ก็ ชื่อเขาโรงเรียนกับจ้าวโชคดีนะครับ
จ้าวโชคดีครับผม
ครับแต่ว่าชื่อเอื้อนติดปากกันกับบักอ้วนขี้ดังดำครับ
<laughs> โคตรดีกำลังดำ
นะครับ
ครับผม
เบิ่งหน้าตาแล้วเป็นแต่ขี้ดังดำอีหลีแล้วครับ
โอ้ใหญ่รองามขนาดเลยครับผม
ครับครับผมอันนี้ก็ แควเต็มแล้วครับอายุ6 ปีครับผม
อายุ6ปีครับผม
ครับ เป็น ลูกของเจ้าโชคนะครับเจ้าโชค กำนันโป๊ตเก่านะครับ
อ๋อเจ้าโชคกำนันโพสนะครับ
เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าไทสันของ ท่านอดีตนายกสมบัติบิ๊กไอฟาร์มนะครับ
ครับผม ครับ
แม่ของแกก็เป็นพ่อเยแป๋วครับ
อ๋อ
ป้าแป๋วกำนันโป๊ตนะครับ
ป้าแป๋วกับน้ำโพดนะครับเนาะ
ครับน้องเลิกกวนอันนี้
ครับผม
ผมซื้อต่อจากพี่กบสายัน น้อยหมื่นวัยนะครับหรือกบใบพัดนั่นแหละครับไอเล่าก็
ครับ ครับผม ครับ
แบ่งปันมาให้ ได้พัฒนากันนะครับ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ก็ ส้นสูงก็อยู่157 58เนี่ยแหละครับ
157 158นะครับเนาะ
ครับผมก็เป็น
ครับผม
บ่ได้ สูงมากแห้งแต่ว่าก็ อาศัยว่าเลือดเราเลือดก็
ครับผม
พ
รอก่อดีว่าถามว่าง่ายครับผม
อใช้ได้ครับผม
ครับผม แต่ว่าที่สำคัญตัวจริงเพิ่นนี่โอ้ใหญ่งามขนาดนะครับ
<laughs> เรา เป็นควายหนาเลือกครับ
หนาลึกขนาดเลย
ควายหนาเลือกครับ
เดี๋ยวเอาจั่งซี้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่วิทย์แล้วกันเนาะบอก
นะ
ลักษณะเด่นจุดเด่นของเจ้าโชคดีเฮาเนี่ยครับ
ครับลักษณะเด่นก็คือเรื่องของโครงสร้างนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทางถ้าเป็นควายเราอุทัยเนี่ยจังเรากำนันหรือว่าเลือดทั้ง
ครับบอกพี่น้องเฮาเนี่ยครับผม
อุทัยธานีเนี่ย
ครับ
จุดที่จะต้อง บ่คือควายอีสานที่ต้องปรับนี่ก็คือเรื่องของท้าย
ครับผม
กับหางนะครับแต่ว่าเรื่องของโครงสร้างพันธุกรรมนี่ เป็นจุดเด่นนะครับ อันนี้ก็มีผลงานมา หลายตัวนะครับอันนี้ก็
ครับผม
การทรงลูกก็ดีครับผมทรงลูกก็ดีหน้าเขาสวยนะครับตัวนี้ครับ
ครับ
แต่ว่าคันคนอีสานบ้านเฮากับบางคนก็สิว่าควายมันบ่ยกบ่หงายนะครับ
หน้าเขาสวย ครับผม
ก็บ่ผิดนะครับเรื่องอุดมทัศนีก็สิมีบ่หลายนะครับ
ครับผม
ก็สิมีบ่หลายแต่ว่าเฮาสิได้ทางโครงสร้างนะครับ
ครับ
ได้ทางโครงสร้างนะครับ เบิ่งขอแข้งขอขา
แข้งขาใหญ่
ลูกหลานก็ มีออกมาตกหลานแล้วนะครับผม
อ๋อหมายถึงว่าผลงานพันธุกรรมของเจ้าโชคดีเฮาเนี่ย
แมน แมนครับ
มีหลายตัวให้เห็นแล้ว
แมนครับ
เป็นไงครับพี่วิทย์แต่ละตัวนี่เป็นไงครับ
ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับเว้าแล้วก็คือสีว่าย่องของเจ้าของ <laughs> ครับ
ครับผม แต่ว่าที่สำคัญนี่คือมื้อนี้มีให้เห็นแล้วว่าเถาะอยู่ในคอกในฟาร์มเฮาเลย
มีครับ
เลยว่าบ่าวโทนเห็นแล้วโอ้เด็ดขนาดเลยนะครับ
โอ้ครับครับ
งามขนาดเลย
อันนี้ก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับปล่อย
นะครับ ครับผม
ไล่ทุ่งนะครับ
ของแบบธรรมชาติ
แมนครับผม ก็อาหารคนก็มีบางนิดน้อยมือได้
ครับผม
เฮาบ่สามารถไปหาหญ้าได้นะครับ
ครับ
เช่นมื้อนี้ฝนตก นะครับหรือว่าติดเวียกติดหยังมื้อนี้พายเขาน้ำก็
ครับผม
สิยากจักหน่อยนะครับ
ก็สิปล่อยเพิ่นลงทงลงทาเฮา
ครับผม ครับผม
ตรงเฮาล้อมไว้นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
กินแบบธรรมชาติก่อนนะครับ
ครับ
นะครับมีธุระ นะครับ หยิบเล็บแข้งขาใหญ่ขนาด
นั่นเลยครับลูกเล่าครับ
ต้นขาโอ้ใหญ่ขนาดเลย
แมนครับ
ครับ
นั่นแหละครับลูกเรา
เดี๋ยวซูมกล้องมาหาลูกเพิ่นจักหน่อยครับพันธุกรรมเพิ่นนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้เพิ่นนะครับพี่น้อง
อันนี้ที่ยืนจนว่าเป็นแม่นะครับแม่อยู่พี่
อ๋อแต่ว่าแม่เพิ่นอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยอยู่พี่
แมนครับ
นะครับอันนี้คือลูกเพิ่น
ครับ
นะครับ
อันนี้คือ น้อง บัวทองนะครับ
น้องบัวทองนะครับเนาะ
บัวทองไปลูกมาเข้ากล้องหน่อยมา
เดี๋ยวเอามาผีก็ได้ครับฟังอีกก็ได้เนาะ
บัวทองไปหาแม่ไป
เดี๋ยวเพิ่นอาบน้ำ
หาแม่ดิ
มา
ไปไม่ต้องมาเฟีย
<laughs>
นะไป
มาละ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 โอ้
ครับ
หูขนาดเลยครับพี่น้องมึงนะพุ่นนะ
2 เดือนกับอีก
โอ้
2 เดือนครึ่งครับเกิดวันที่8ครับ
2 เดือนครึ่ง โอ้ ตอนคลอดตอนแรกพี่วิทย์ครับไอ้สูงรับไปได้ครับ แรกคลอดเพิ่น
85นี่แหละครับ
โอ้บ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ
ครับตอนนี้อายุ2
เนาะ
เดือนครึ่งสูง100ท้าย107 เส้นครับ
ครับผม
หน้า105 เส้นครับ
โอ้
ครับผม
แข้งขา
เดี๋ยวผมยืนเทียบ
ยาวขนาดเลยครับพี่น้องครับ
ต้องมาเบิ่งตัวจริงครับ
เล็บแข้งขา
มันสิมีมิติของควายอยู่ครับ
ครับผม
ครับอันนี้ก็
เนื้อหนังมาดีขนาด
ครับ
ครับ อันนี้คือพันธุกรรมอยู่ในคอกในฟาร์มของเจ้าโชคดีนะครับ
ครับ ครับผม โอ
พ่อเจ้าโชค้เหล่ากำนันโป๊ดครับผมเพื่อนนี่ก็เป็น
อยากหยอกอยากหยอก นะครับ ท้องสุกครับ
เจ้าทองสุกนะครับเนาะ
แมนครับปูเทานี่เป็นท้องสุกครับ
ปูเห่าทองสุก
ท้องสุกครับ
ตาเพิ่นก็สิเป็น
ตานี่
เจ้าโป๊ดเนาะ
ก็เป็นกำนันโปดครับเป็นควายเย็บแป๋วครับ
กำนันโป๊ดเนาะ ครับผม
ควายป้าแป๋วนี่มันก็สิมีแม่ใหญ่ๆพวกอีหมูอีม้า
ครับ ครับผม
อีเย็บมดลูกแม่เรามีบ่กี่ตัวหรอกครับ 4-5 ตัวเนี่ยแหละครับ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยว มาทนขออนุญาตพี่วิทย์นะครับจูงเพิ่นโชว์ย่างให้พี่น้องเขาชมหนะครับผมจะบาทนะครับ
ได้ ครับ
เนาะเห็นความงามความรอเพิ่นนะครับ
สิย่างไห้บ่นอบัดนี้คือยืนเชียวยังต่อยๆเพิ่งก่อนนะ <laughs> ไอ้วัน โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้งามใหญ่ขนาดเลยนะครับพี่น้องครับ
เอาไปทางพี่บ่ครับทางพี่เนาะ
ครับผมทั้งปีกว้างๆเหมือนกันนะครับพี่ครับ
ไอ้วันมา
นะครับผมพี่น้องครับ
เอาลงมา เดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อย อ๋อมาหาพ่อแล้วลูกมา
โอ้มาหาพ่อแล้วนะครับ
เหรียญน้ำพอ
นี่แหละลูกสาวเพิ่น <laughs> นะครับ2
มาครับ
เดือน 2 เดือนครึ่งนะครับเนาะ
2 เดือนครึ่งครับเกิดเมื่อวันที่ 8
ครับผมโอ้บ่ธรรมดาครับผม
มีนาวันเบิ่ง
8 มีนาครับ
แต่คุ้ยบ่ได้ฝึกครับ
ครับผมแต่ว่า
<laughs> บานๆนี่เลย
สนามเนี่ยเขายังบ่ได้เข้านะครับเนาะเขา
<laughs> บ่ครับบ่ได้เขาครับผมก็
บ่ได้เข้าเขาเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์เขา
เป็นพ่อพันธุ์ครับ
อยู่ในคอกในฟาร์มเขาเลยนะครับ
เอาไว้ปันลูกปันเต้าพี่น้องเฮาเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับผมเอามาเท่านี้ มาทวนขออนุญาตถามนะครับถ้าพี่น้องเขาสนใจเอาแม่พันธุ์เอาควายเขามาทับมาผสมครับ พี่วิทย์คิดกับพี่น้องเกษตรกรเขาจังใดครับ
2,000 บาทครับ
2,000 บาท
ระยะใกล้รวมค่ารถนะครับถ้าไกลไปไล่กะขออนุญาตบวกค่ารถไปเยอะหน่อยครับ
อ๋อครับผมอ๋อหมายถึงว่าเขาออกพ่อพันธุ์เขาไปหาพี่น้องเขาเลย
ครับ ได้ไหมครับขันใกล้ผมก็ไปแก้มาให้ครับ
ได้เบิด อ๋อหรือว่าแกมาพี่แม่พี่ก็ได้
ครับก็บ่ได้คิดเพิ่มครับ
ครับโอ้สุดยอดเลยครับผม
อยู่ใน 2,000 บาทนั่นแหละครับ ครับผสมกะ เอาจนข้านพุ่นละครับ
ครับผมสุดยอดเลยเป็นค่าติดๆไปแล้วครับเนาะ
แมนครับแต่ มาช่วงหลังนี่แม่นครับ
ครับผม
ตอนนี้ติด
นะครับพี่น้องครับ
เดือนนี้ซัดไปแล้วว่ามัน10 ตัวป่ะครับ
ครับผม
ครับ จะเขาคอกวะเนี่ย
โอ้บ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ โครงสร้างเพิ่นใหญ่ครับเพิ่นหนาหนาครับผมพี่น้องหนาลึกเลยสร้าง
ครับ โอ้มากับสายฝนเลยเฮ้าหมดนี่
ครับผม
ไหนคือฝนดีเถอะ
อากาศเย็นดีครับเมื่อนี้ครับ
<laughs>
หลังจากที่ร้อนมาอาทิตย์หนึ่งครับร้อนแห้งหลาย
อากาศ แมนครับ
นะครับอาทิตย์นี้ก็ฝนตกมากก็เฮ็ดให้พี่น้องเฮาไคแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ
<laughs>
<laughs> เกษตรกรเฮา
บ่ต้องตรวจหรอกครับครับ ครับบ่เป็นหยังครับ ผมบ่ได้นั่นปานนั้นครับ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่า ขันมาหลังๆอาจจะต้องตรวจด้วยขันมาหลายครับเพราะช่วงนี้
ครับผม
เริ่มหนาเขามาเรื่อยครับเพราะว่าพี่น้องเขาก็มีปัญหาเรื่องการผสมบ่ติดหลายนะครับ
ครับผม
แม่นครับ
ครับ
ครับ ครับ
ครับ เอาเดี๋ยวคลิปต่อไป ก็สิพาไปเบิ่งแม่พันธุ์เนาะครับเนาะพี่วิทย์ครับ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพนิ่งไปฝาก FC เฮาพร้อมนะครับ
ครับผม
ครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาชมในคลิปต่อไปนะครับ สมาชิกแม่พันธุ์แม่บอกในฟาร์มเฮานะครับพี่น้องมีตัวใหญ่เด็ดๆเลย นะครับเดี๋ยวตามมาชมครับ